เที่ยวตลาดกับย่าแดงสวัสดีค่ะ ตอนนี้ย่าอยู่ที่งานบางใหญ่แฟร์หรืองานกาชาดนะคะ งานนี้จะมีจนถึงวันที่ 2 วันอาทิตย์นี้นะคะ งานจริงๆเริ่มตั้งแต่วันที่ 24 แล้ว ย่าเพิ่งมีโอกาสได้มาวันนี้เพราะว่าช่วงเย็นฝนจะตก
ตรงนี้เจ้าเดียวขอท้าพิสูจน์ว่าอร่อยจริง
นี่ก็มีร้านข้าวต้มอยู่ท้ายซอยเลย
รู้จักกันมานานด้วยประสบการณ์10 กว่าปีน้องเก๋หมูย่างเกาหลีต้นตำรับเจ้าตำราน้ำจิ้มรสเด็ดสูตรสมุนไพรน้องเก๋หมูย่างเกาหลีมาเปิดบริการที่นี่ตรงนี้ราคาเริ่มต้นที่ละ39 บาท39 บาทเท่านั้นรับประทานกันได้ทั้งครอบครัวหรือจะสั่งชุดพิเศษชุดจัมโบ้เราก็จัดให้ถูกปากถูกเงินถูกใจถูกใจรสเด็ดที่พิสูจน์ได้อร่อยจริงๆน้องเก๋หมูย่างเกาหลีต้นตำรับของจริงอยู่ตรงนี้ราคาเริ่มต้นเพียงชุดละ39 บาทเท่านั้นอร่อยได้ทั้งครอบครัวสั่งกี่ชุดก็ได้หรือจะสั่งชุดพิเศษชุดใหญ่เราเต็มที่เต็มใจให้บริการต้นตำรับหมูย่างเกาหลีที่ทุกท่านคุ้นเคยกันดี10
เสื้อผ้าเด็กน่ารักนะ แล้วด้านในเขาก็มีร้านอาหารเหมือนกัน
กว่าปีที่บริการกันมาน้องเก๋หมูย่างเกาหลีน้องเก๋หมูย่างเกาหลีน้ำจิ้มรสเด็ดสูตรสมุนไพรเปิดบริการอยู่ตรงนี้ที่นี่ชุดละ39 บาทอร่อยได้ทั้งครอบครัวชุดละ39
น้ำหอม
บาทเท่านั้นความอร่อยที่กล้ารับประกันการันตีน้องเก๋หมูย่างเกาหลีขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องทั้งหญิงและชายที่เดินผ่านไปผ่านมาเข้ามาแวะกินและชิมน้ำจิ้มรสเด็ดสูตรสมุนไพรผสมน้ำผึ้งที่ไม่มีใครเหมือนและไม่เหมือนใครมีที่นี่ตรงนี้เจ้าเดียวขอท้าพิสูจน์ว่าอร่อยจริง
ขอบคุณค่ะ ข้าวเกรียบปลาเส้น หอยทอด ทอดมันปลากาย แมลงทอด
เอารวมกัน50ก็ได้นะ
มีหอยทอด อาหาร ขนมจีนข้าวขาหมู มีช้าสวรรค์เด็กอยู่ในข้างในเลยกลางๆ
และซื้อของกินแล้วมีตังทอนไม่ต้องมีใส่กระเป๋าครับแวะเข้ามากาชาดมีสลากสักใบสองใบ ลุ้นรางวัลนะครับด้านในเรามีรางวัลใหญ่มากมายนะครับเชิญเลยครับเชิญเลยดูเข้ามาจะเลขเข้ามา เอาไฟฟ้าออกไปแล้ว
ไปแล้วหม้อเตากระทะไฟฟ้าหิ้วกันไปแล้วนะจ๊ะ
20 บาทจ้า20 บาทตลาดกาชาดครับ20 บาท ตลาดกาชาดใบ20 บาทลดได้เลยครับเรามาสู้
สลากกาชาดใบละ 20 บาท
ออกแน่นอนครับ เราพร้อมแจกครับ จับได้ได้แน่นอนครับเราไม่กักแน่นอน ตลาดกาชาดใบละ20 บาทจะ20 บาท จับอีก
มะม่วงเบาลูกเล็กมีจัง
ค่ะคิวติดคิวรุ่นไหนถามได้นะคะ
กาชาดเรา
ติดฟิล์ม 50 บาทเป็นหัวเว่ย
ปลาหมึกมาละ20 25เนื้อย่าง
พี่เลือกเลยครับ
นี่ยำ นี่หอยโข่งนา ช่วงท้ายๆนี่ควรจะเยอะ
ทานเฉาก๊วยครั้งใดนะครับอย่าลืม เฉาก๊วยชากังราวนะครับ สังเกตง่ายๆครับเฉาก๊วยชากังราวจะมีตราเพชรสีเหลืองนะครับหรือโอท็อปนะครับของเราได้รับรางวัลมากมายนะครับการันตีได้ว่าเฉาก๊วยชากังราวนั้นอร่อยจริง นะครับ
สังหัวลูก นี่มีขนมจีน มีน้ำพริกด้วย นี่ยำปู นี่หอยทอดมีเยอะหลายเจ้า แล้วก็ยำ จะมีสองฝั่งฝั่งหนึ่ง ถ้าเข้ามาฝั่งซ้ายจะเป็นของกินฝั่งขวาจะเป็นพวกเสื้อผ้า
มีหลายกลิ่นหลายสีนะครับ มีกลิ่นส้ม กลิ่นดอกมะนาว กลิ่นดอก
มากะลอง ขนมจากก็มี นี่ยังไม่สุดเลย น้ำส้มนะ มีญี่ปุ่นทำจากสบู่
กลิ่นหอมก็จะออกมา ลูกก็จะเล็กลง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 นานเป็นเดือนเลยครับหอมจริงๆครับเป็นน้ำหอมปรับอากาศเพียงซอง20 บาทเจียวหอมก็มีครับคุณผู้หญิงด้านหลังเชิญแล้วครับเชิญแวะเข้ามาดูกันก่อนมีหลายกลิ่นหลายสีนะครับให้ท่านเลือกครับเก็บน้ำหอมปรับอากาศเพียงซอง20 บาทนะฮะเจลหอมก็มีฮะบางท่านนะครับสตาร์ทรถเปิดแอร์มีกลิ่นเปรี้ยวกลิ่นชื้นในรถยนต์ของท่านเอาเจลน้ำหอมเก็บน้ำหอมไปตั้งไปวางได้เลยครับรถยนต์ของท่านก็จะมีความหอมหอมสดชื่นเวลาท่านขับรถก็จะรู้สึกผ่อนคลายไม่หงุดหงิดทั้งตัวท่านและครอบครัวจะรู้สึกสดชื่นครับ เชิญนะครับเก็บน้ำหอมปรับอากาศเพียงซอง20
ชุดเด็ก
บาทเจลหอมก็มีครับ
ชุดละ 100
บางท่านจะเข้าห้องน้ำเปิดประตูห้องน้ำเข้าไปครับมีสิ่งที่ได้คุณจะหอมในห้องน้ำแล้วก็หอมเก็บน้ำหอมไปตั้งไปวางเป็นประจำที่ในห้องน้ำวาง
เก่งน่ารัก
ได้เลยนะคะใช้แบบไหน ใช้แบบได้เลยครับหอม หอมหอมจริงๆครับหอมจริงๆหอม
ฝั่งนี้ก็เป็นรองเท้าเสื้อผ้า อีกฝั่งหนึ่งก็คือของกิน
ลูกค้าใส่ได้ค่ะ free size เหมือนกัน เข้ามาดูก่อนได้มีหลายแบบนะคะลูกค้าสินค้าของเรามาจากโรงงานขายราคาส่งราคาตามป้ายเลยนะคะลูกค้าเสื้อยืด6969เสื้อยืดของเราไม่ง้อเตารีดนะคะลูกค้าจ๋าเสื้อยืดของเราไม่ง้อเตารีดเราไม่รีด
ทุกชิ้น ของเล่นร้อยเดียวร้อยเดียวทุกชิ้น ของเล่นร้อยเดียวร้อยเดียวทุกชิ้น ของเล่นร้อยเดียวร้อยเดียว
ของเล่น100ทุกชิ้น
ร้อยเดียวร้อยเดียวทุกชิ้น ของเล่นร้อยเดียวร้อยเดียวทุกชิ้น ของเล่นร้อยเดียวร้อยเดียวทุกชิ้น ของเล่น
ยิ่งมืดยิ่งคนเยอะ
20 บาทเลยนะคุณแม่นะ 20 บาทมาแล้วจ้า มาแล้ว 20 บาทเท่านั้นนะ ได้บุญได้โชคนะครับ เรียนเชิญค่ะเรียนเชิญค่ะ
ใครมาซื้อสลากนะคะสลากงานกาชาดแค่20 บาทแต่รางวัลใหญ่
คุณพี่ฮะ ซ้ายก็ได้ขวาคุณพี่ฮะนะครับซ้ายสแก ขวาเงินสดนะเรียนเชิญจ้ะนะครับแค่ใบละ20 บาทนะครับน้องๆทำบุญกับกาชาดไหมจ๊ะนะคุณพี่ครับคุณพี่แสดงทำบุญกับกาชาดไหมฮะ คุณพี่นั่นแหละครับ จำไม่ได้ใส่เสื้อสีอะไรมาหวาย
นี่จ้าเดินออกแล้วนะคะ
20 บาท20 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 บาท ทำบุญกาชาดเรา20 บาทเท่านั้นจ้า20 ถูกจะ20จ้ะคุณพี่ครับ คุณพี่เข้ามาแล้วจ้า เซเว่น
20ทุกอย่าง20ทุกกล่อง
เปิดแล้วเราเปิดเข้าทีเลยครับ ทำบุญกาชาดนะจ๊ะพ่อหนุ่มพ่อหนุ่มเสื้อแดง
นี่ร้านกะละแมแม่เกดสงสัยเป็นสาขา นี่ปัง ปังเวอร์ ชิ้นละ25 4แถม1
มีนี่ให้ไม่ใช่เหรอพวก
ราชาปลาหมึก นี่ก็มา กล้วยที่ว่าราดได้น้ำจิน้ำราดเขาเยอะๆ ไก่ย่างจิรพันธ์
ธรรมดาด้วยประสบการณ์10 กว่าปีน้องเอ๋หมูย่างเกาหลีต้นตำรับเจ้าธรรมดาน้ำจิ้มรสเด็ดสูตรสมุนไพรน้องเอ๋หมูย่างเกาหลีมาเปิดบริการที่นี่ตรงนี้ราคาเริ่มต้นชุดละ
แม่สุนันท์ กะละแมแม่สุนันท์ ย่าขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะ
39 บาท
ก่อนจบคลิปรบกวนฝาก
39 บาทเท่านั้นรับประทานกันได้ทั้งครอบครัวหรือจะสั่งชุดพิเศษชุดจัมโบ้เราก็จัด
เพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้ย่าด้วยนะคะขอบคุณมากสวัสดีค่ะ